คลิปนี้บอกวิธีลงทุนใน Zipmex Lock ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ไปที่แอปพลิเคชัน Zipmex ค่ะ แล้วก็ไปกดคำว่าฝากค่ะ จากนั้นกดคำว่าฝากอีกทีค่ะ จากนั้นเลือกสกุลเงิน THB ค่ะ เลือกจำนวนเงินฝากที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดฝาก THB ค่ะ ดาวน์โหลด QR Code เพื่อทำการฝากค่ะ ดาวน์โหลดมาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เข้าแอปธนาคารที่คุณมีอยู่นะคะ แล้วก็กดคำว่าสแกนค่ะ กดที่รูปภาพค่ะ จากนั้นกดถัดไปค่ะ กดยืนยัน กดคำว่าตลาด เลือก USDC กดซื้อ เลือก 100% กดยืนยันค่ะ กดยืนยันค่ะ กดเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นเลือกกระเป๋าสตางค์และกดคำว่าโอนค่ะ เลือก 100% และกดยืนยันค่ะ จากนั้นกดยืนยันค่ะ เลือก Zip Lock เพื่อทำการล็อกค่ะ เลือก 100% และกดล็อกค่ะ จากนั้นกดคำว่า Lock USD Coin USDC สำเร็จค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็มาดูตรงเมนูคำว่าประวัติค่ะ ว่าเราเนี่ยนะคะล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อประวัตินะคะขึ้นว่าเราล็อกเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกันอีก 45 วันนะคะ เพื่อปลดล็อกค่ะ ลองไปล็อกกันดูนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย